เงิน เท่านั้นที่จะเสกสรรให้เราได้ทุกคนเป็นใหญ่ได้ด้วยเงิน เงิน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  หอมหวานสวัสดีค่ะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินการก่อร่างสร้างตัวนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าโควิดกำลังจะจากเราไปแล้วนะคะเราต้องรีบ ตั้งเนื้อตั้งตัวให้ดีเพื่อจะได้ แข่งขัน กับตัวเองและแข่งขันกับโลกภายนอกในการสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนอื่นขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนแห่งความรักที่ผ่านมาได้มีคอไลน์เข้ามาคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นปรึกษากันบ้างเล็กๆน้อยๆอาจารย์บ้างอาจารย์ก็คอกลับไปใช่ไหมคะว่า มีข้อคิดยังไงมีบทเรียนยังไง บางคนก็ เขาเรียกอะไร ปรับทุกข์บำรุงสุขกันไป เล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจนะคะ ยังไงก็ตามก็ยังมี เอฟ ซี บางท่านบอกว่าอยากให้อาจารย์เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ความรักหรือความสำเร็จ ในแต่ละ ชีวิตจริงที่ได้ประสบมาแล้วก็ ลิงก์กับตัวอย่างของดวงดาวก็เดี๋ยวจะจัดให้นะคะรอจังหวะเวลานิดนึงทีนี้เรามาเข้า เรื่องของการงานการเงินของชาวราศีตุลกันดีกว่านี่ราศีตุล นะคะเริ่มเลยนะไม่ให้เป็นการเสียเวลา ชาวราศีตุลในเดือนมีนาคม อ่าเป็นเดือนอาริ เดือนอาริที่ผ่านมาเนี่ย ชาวราศีตุลเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เ, เดือนนี้ก็ยังจะเหนื่อยกับการแก้ปัญหากับการงานอยู่นะอย่าเพิ่งยอมแพ้ใจเย็นๆเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมถึงวันที่สี่ ถึงวันที่สิบ เก้าถึงสิบ มีนาคมเนี่ยดาวพุธนะคะมาที่ภพปุตตะ มาจากภพวินาศนะคะภพวินาศแล้วก็ภพสุภะ ก็คืออยากจะบอกชาวราศีตุลว่าช่วงนี้ ที่ผ่านมามันมีอารมณ์ท้ออยู่อย่าไปคิดมากถือเสียว่าได้พิสูจน์ความสามารถของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานมันเหนื่อยอะชาวราศีตุลอะสิบสี่มีนาดาว อาทิตย์ ไปอยู่ภพอริลาภะมาอริอืม เหมือนจะท้อท้อถอยถอยนะ อย่าเพิ่งท้อเลย ความสำเร็จมันใกล้เข้ามาแล้ว นะฝ่าฟันไป ดาวอาทิตย์เนี่ยอลิลาภะเนี่ยฝ่าฟันไปแล้วมันจะประสบกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นะคะ วันที่สิบเจ็ดมีนาคม ดาวเกตเข้ามาทับลัคนา เกตทับลัคนา ถ้ากับเกตมันจะไปกระตุ้น กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเอาฮึดขึ้นมาอีกครั้งเหิมขึ้นมาอีกครั้งลุยต่อ เพราะจะมีกำลังใจจากคนรอบข้างนะคะแล้วก็ เจ้านายก็จะเห็นผลงาน นะมองเห็นว่าโอ้ เขาทำด้วยความตั้งใจนะเต็มที่นะสุดความสามารถนะตาสว่าง นะตาสว่าง เห็นเราแล้วเห็นเราชัดขึ้นสิบเก้ามีนาคมดาวพุธ อยู่ที่ภพอาริตนุ มรณะมาที่อาริเป็นมหาอุดโอ้โห ปัญหาที่มีอยู่จะถูก กำจัดทิ้ง หมด มันทุกอย่างมันจะออกไปได้แล้วออกไปให้หมด ปัญหามันจะจบสิ้น นะ การขาย โปรเจกต์ต่างๆก็จะขายได้ ไอ้โปรเจกต์เก่าๆที่เคยเก็บไว้ในลิ้นชักเคยขายให้นายส่งให้ลูกค้าไม่มีใครรับไม่มีใครฟังเลยทีนี้ล่ะ ก็จะปิ้งขึ้นมาเลยว่าอ๋ออันนี้ดีอันนี้ดีขายได้ ขายออกอืมวันที่ยี่สิบหกมีนาคม ดาวพุธเดินอีกครั้งไปที่อลิวินาศสุภะ จบปัญหาเก่าได้เสียทีนะคะ แต่ชาวราศีตุลน่ะอาจจะต้องใช้พลังในการเจรจาในการพูดในการอธิบายให้ชัดเจนหน่อยอย่าอมพนำไว้ อันนี้ต้องอธิบายบางทีอ่ะเราคิดว่าเราอ่ะ พูดไปเท่านี้เขาเข้าใจแล้ว บางทีเขาไม่เข้าใจนะเราต้องพยายามอธิบายให้สุดซอยเอาให้เคลียร์ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่ามันพุธมาจากวินาศด้วยไงสุภะวินาศอาลิเนี่ยมันต้องแบบ อืม เขาเรียกอะไรใช้ความพยายามอย่างสูงอย่างยิ่งแต่ว่าผ่านได้เพราะว่ามันมาจากภพสุภะด้วยวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสำคัญยิ่งคือดาวพฤหัส ย้ายไปที่ภพปุตตะของชาวราศีตุลสหัชชะอริปุตตะ ก็ สืบเนื่องมาจาก งานเก่าๆตอนนี้ ก็จะได้เริ่ม ออกสังคมพบปะลูกค้า นะมีแนวทางความคิดใหม่ๆมีไอเดียบรรเจิดเข้ามาเสริม ทักษะในความ เอ่อก็เรียกในการวางแผนในการวางแผนงานนะทุกอย่างมันจะแบบกระจ่างสว่างใสนะคะ ดาวห้าที่เขาย้ายเนี่ยยังตีโกนถึงลัคนา นะตีโกนถึงลัคนาดาว ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่นะอยู่ที่ภพมรณะแล้วก็มีดาว ราหูอยู่คู่กันนี่ค่ะก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวกับคนรักนิดนึงอาจจะมีเรื่อง คนรักเนี่ยจะหมายถึง เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เข้าใจกันผิด หรือว่าคนที่ มีแฟนอยู่แล้ว แฟนอาจจะเข้าใจว่า เรา ไปแบ่งใจเป็นสองไปสร้างโลกที่สองให้กับใครยังไงหรือเปล่า นะคะเพราะว่ามันโยกกันอยู่ในเรื่องของความรักเนี่ยดาวเนี่ยเห็นไหม ดาวเขาโยกกันอยู่มันก็มีผลมีผลก็ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆเราก็เน้นเรื่องงานกันไปเพราะว่างานมันมันเต็มตัวไปหมดเลย งานมันทับเนื้อทับตัวไปหมดการเงินเป็นราชาโชค <coughs> ราชาโชคก็คือ เขาเรียกอะไรเป็นโชคจากพระราชาใช่ไหมได้เงินแบบง่ายๆแต่ก็ จะใช้เงินไปกับคู่ครองคนรักนั่นแปลว่าอะไร หรือ <coughs> ไม่ก็บุตรบริวาร ก็มันก็สืบเนื่องมาจากดาวคู่ไปอยู่มรณะ ใช้เงินไปได้เงินมาก็เอาเงินให้เมียเอาเงินให้แฟนเอาเงินให้ลูก อะไรอย่างเงี้ยจ่ายโบนัสให้บุตรบริวารอันนี้ก็เป็นการเหมือนซื้อปัญหาแก้ปัญหาไปนะคะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยมันจะยุ่งจุกจิก จากปัญหาคนอื่นสร้างเอาไว้ วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบมีนา ก็ดีขึ้นสบายขึ้นค่อยๆโล่งงานงานงานการเงินก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง นะคะ พอวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดก็อย่างที่บอกก็คือความรักมันจะกวนใจหน่อยๆนะคะโดยรวมแล้วอ่ะชาวราศีตุลก็อาจจะยังจะมีความเครียดเล็กๆน้อยๆอยู่ เพราะว่าจังหวะเป็นเดือนอรินะคะก็ขอให้ปล่อยผ่านไปให้พ้นเดือนนี้เนาะ ต่อมาตามมาด้วยราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยโหอย่านะคะอย่านะคะอย่าล้อเล่นนะคะดวงดีเหลือเกิน เป็นเดือนปุตตะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอุ้ยสดชื่น ดาวอังคาร เป็นดาวประจำราศีตนุลักษ์ปัตตนิ ราชาโชคโชคแบบพระราชาอย่างที่บอกการติดต่อดีเป็นพิเศษการเงินการงานไปแข่งที่ไหนเสนองานอะไรเขาก็เลือกเราอยู่คนเดียวมีสิบซองเลือกกูคนเดียวเลยก่อนเลย แม่พิจิกมาเอาแม่แม่พิจิกก่อนเลยเพราะว่า โง่เฮงมันจับวันที่เก้ามีนา ดาวพุธ อยู่ที่ภพพันธุมาจากลาภมรณะก็อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจกับใคร ในแบบใช้อสังหาริมทรัพย์ มาทำประโยชน์นะซื้อขายทรัพย์สิน หรือ เขาเรียกอะไร อาจจะ เปลี่ยนรถใหม่ อยากเปลี่ยนรถใหม่ อะไรทำนองนี้ สิบสี่ มกราดาวอาทิตย์ การงานมาอยู่ปุตตะ เริ่มมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ มาให้จับต้องได้ ได้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากมวลชนเนี่ย ผู้ใหญ่ไม่ธรรมดา มวลชนอีกต่างหาก สิบเจ็ด มีนา ดาวเกตมาที่ภพวินาศนี่ลัคนาพิจิกอยู่นี่ เกตมาอยู่ภพวินาศ สบายตัว ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายอย่างเร็วไว วันที่ สิบเก้า มีนา ดาวศุกร์ปุตตะปัตตนิมหาอุดนะ โชคดีกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่านะคะ เช่น อย่างที่บอก ถ้าไปประกวดการแข่งขัน ไม่สวยอะ แต่ดวงดี ไม่เก่งอะ แต่เฮงอะ เป็นแบบนี้ จะเป็นผู้ถูกเลือก ให้เป็นตัวแทน ในสายงาน ทั้งความสวยงาม ความดีเด่น การงานดีมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาสนับสนุน ทำให้รู้สึกจิตใจตื่นเต้น มีความสุข อ่า ดีไหม ชาวราศีพิจิก เหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ผิดหวังมาเยอะมากในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมา ยี่สิบหก มีนาคม ดาวพุธ ภพปุตตะมาจากลาภะ มีงาน และโอกาสเข้ามาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องมากมาย นะ ทั้งงานทั้งคนมีมาให้เลือกเยอะเลย ยี่สิบเก้า มีนาคม อันนี้สำคัญ ดาวพฤหัสมาอยู่ที่ภพพันธุนะคะ อย่างที่บอกมีความคิดเรื่องการลงทุนในเกี่ยวในด้านที่เกี่ยวกับ บ้านที่ดินหรือทรัพย์สินที่ มีชิ้นใหญ่ๆ มีมูลค่าเยอะๆนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง หุ้นก็ได้ รถก็ได้นะคะ ซื้อบ้านเพิ่มก็ได้ หรือทำออฟฟิศใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมด ดาวพฤหัสที่ย้ายเนี่ย งานเงินเลิศหรูมากสำหรับชาวราศีพิจิก ดูดีมีชาติมีตระกูล มีงานจ็อบที่สองที่สามเข้ามาให้ทำจนสนุกกับเงินที่ได้ แต่ ต้องสั่งไว้เลยว่า เงินเยอะ ในช่วงนี้ก็จริงอยู่ ยังห้าม มิให้ ใครยืมเงิน เพราะศูนย์แน่นอน อย่านะ อย่านะ อย่าใจอ่อนนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือ ระวังแฟนเก่ามาสร้างความเดือดร้อน เนื้อร้อนใจให้ โทรมาก็อย่าไปยุ่ง จ้าจ้าจ้าหวัดดีจ้า งานยุ่งนะจ้าจ้าจ้าไป เลิกกันแล้วก็แล้วไปเถอะไปเถอะนะ อย่ามายุ่งกันเลย แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังคือสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ กลางเดือนมีนาคมดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาโยกเนี่ยอาทิตย์เนี่ยโยกกับอังคารราหูอันนี้ต้องระวังอย่างมากเลย เพราะว่า เพราะว่ามันมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุแบบฉับพลันความเร็วนะ อะไรแบบนี้ได้ แล้วคนโสดก็ต้องระวังคนมีเจ้าของมาแอบหลงรักมาแอบขายขนมจีบให้นะ นะคะ คนที่มีคนรักอยู่แล้วอ่ะ อย่าไปสร้างสัมพันธ์ซ้ำซ้อน ไม่ดีหรอก เตือนเอาไว้นะคะอืม เงินเท่านั้นที่จะเสกสรรให้เราได้ ทุกคนเป็นใหญ่ได้ด้วยเงิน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  สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ช่วงนี้โควิดกำลังจะจากไปแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ